ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวสน ลำเพลิน OFFICIAL มาแล้ว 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 วันนี้ผมได้มาอยู่ที่วัดนะครับผม <coughs> เนี่ย วัดบางชันนะครับผม นะ องค์ท้าวสุวรรณนะครับ เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากครับที่นี่ครับ มีพิธีการอาบน้ำมนต์ด้วยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ย นครแห่งยักษ์วัดบางชันนะครับผมเนี่ย เนาะ ดูครับ <coughs> เป็นยังไงครับ เนี่ย นี่ครับ พระอาจารย์ก็อาบน้ำมนต์นะครับ โอ้ย นะพี่น้อง นี่ อันนี้เขาอาบทุกวันเหรอพี่
จ้า
หรือเป็นวัน
อาบทุกวันค่ะ
อ๋อ
จ้า มา มา มา
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
หมดเหรอ
นี่คือบริเวณในวัดนะครับพี่น้อง บริเวณในวัดนี่ครับ นี่ครับ วันใกล้ๆ วันหวยออกยิ่งเยอะนะครับพี่น้อง เนี่ยเขาต่อแถวอาบน้ำมนต์นะพี่น้องดูนะ ฝั่งนู้นนะพี่น้อง เนี่ยเด้อ เอา หวยออกไปแล้ว ผมก็จะถ่ายให้ดูครับพี่น้อง เอ้ย น้องนะ โอ้ย นี่พี่น้อง ร่วมทำบุญ นี่ พญานาคองค์ใหญ่ครับ เนี่ย นี่เด้อ สาธุ สาธุเลยพี่น้อง มาทำบุญนะครับผมก่อนเดินทางไปภาคอีสานนะครับผม เนี่ยพี่น้อง ก็จะทำบุญค่าน้ำค่าไฟครับผม ก็ หยอดไปครับ โอ้โหหนึ่งมันก็ต่อแถวอีกแล้ว <coughs> หนึ่งมันก็ต่อแถวอีกแล้วพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง อืม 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 นี่ครับ อันนี้ เรือครับผมแม่ตานีนะครับผมไม้ตะเคียนนะครับผมเนี่ย สาธุบุญนำกันนะพี่น้อง นี่เด้อ หวยออกไปแล้วก็ดูได้นะพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปมาบุญนะครับผมทำบุญด้วยกันสาธุนำบุญด้วยกันนะครับผม ก่อนจะเล่นที่ สถานีรถไฟกลางบางซื่อก่อนที่จะลงไปภาคอีสานกลับไปที่เดิมนะครับพี่น้อง มาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเพิดเงินล้าน นำทีมงานโรยบอสโจน้องอิงน้องฮักแพงและทีมงานสาวน้อยทุกท่านนะครับผมเชิญนะครับเชิญนะครับพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับผม นะครับ ก็จะทำบุญ หยอดไปครับ นี่ครับ โอ้ยเนาะ เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บกวาดครับ วันนี้กี่รอบครับเนี่ยพี่
รอบเดียวจ้ะพี่
แต่ต้องจองไหมอย่างนี้
มาค่ะพี่ก่อน8:30นะพี่นะ
อ๋อก่อน8:30ใช่ไหมฮะ
จ้ะพี่มาถึง6 โมงเลยก็ได้
อ๋อมีความรู้พี่เพราะว่า
แต่ว่า 8:30ก็ปิดคิวแล้วพี่
อ๋อ6:30เหรอ
6:30มา6 โมงก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าคิวจะปิด8:30
ครับ ที่วัดบางชันเนาะพี่เนาะ
ใช่พี่
มานะครับอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์นะพี่เนาะ ต่อดวงชะตาเสริมบุญบารมีพี่น้องปีใหม่แล้ว สิ่งดีจะเข้ามาในชีวิตถูกหวยรวยเบอร์ ค้าขายร่ำรวย มาพาหาพระอาจารย์ได้ครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official เลยครับผมคิดสิ่งดีคิดดีๆทำดีๆสิ่งดีๆจะกลับมาหาตัวเราเองนะครับพี่น้องนะ คลิปนี้ก็มีอยู่ที่วัดนี่นะครับวัดบางชันนะครับผม นี่ฮะนครแห่งยักษ์ วัดบางชันนะครับพี่น้อง เนี่ย พี่คนนี้เขาก็มานั่งขายลอตเตอรี่เจ้าแรกเลยพี่ <laughs> นี่ฮะ โอ้ยนอนเลขมาเตเวนเลย มาเตเวนจะได้รางวัลที่หนึ่งเตเวนเขาบอกว่างั้น อืม อืม พี่ใช่อยู่แถวรามคำแหงปะ พี่พักอยู่แถวรามคำแหงไหม พี่อ่ะ ผมเคยรับพี่มาสมัยก่อนเลย ก่อนสมัยก่อนขับรถแท็กซี่ <laughs> นี่ครับเด้อพี่น้อง อันนี้เขา หลายคิวเนาะ คนมาอาบน้ำมนต์เยอะ หรอโอ้วันนี้น้อยมากครับพี่น้องนี่ฮะ เนี่ยเธออยากทำบุญลงศพอ่ะนะ ดี ดีนะบุญลงศพอ่ะนะ
เป็นโลงศพได้หมด เป็นโลงศพเป็นเทปมันอยู่ติดยาวอยู่หลายเกียเสีย
ชวนพี่นิดนึงได้ไหมเป็นผ้าห่มศพผืนแรกในผืนละ99ยาวอยู่3 เมตรมันจะไปห่มศพได้หนึ่ง
ก็คือเหมือนพี่ได้ทำสองอย่างเลยเป็นโลงศพกับผ้าขาว
ได้ได้ได้พี่เกิดวันอะไรอะคะ อันนี้เป็นคือให้พี่ด้วยนะคะ เลย
ใส่ไปเลย การชวนผู้หญิงก็คือความสุข
พี่ชายเกิดวันอะไรนะคะ
วันศุกร์ครับ
ศุกร์นะคะ มารดน้ำมนต์เหรอคะ
มาไหว้พระเฉยๆครับผม
อันนี้ให้พี่ชาย
ขอบคุณครับ ไม่ผมไม่มีวันหยุดทำงานผม
เรื่อยๆ
ทั้งปีครับผม ผมเดินทางครับผม
ทุกวันเลยทุกวันเลย แต่ว่าน่าจะอาบเสร็จกันแล้วนะคะ
เขาต้องบอกให้มาหกจองคิวจะ6
มี
โมง
อีกคุณพี่
มา6 โมง
มีอีกชุดหนึ่ง
นี่ครับพี่น้อง ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ กับช่องบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับผมคลิปนี้เท่านี้ครับที่หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีสวีดาครับผม
สุขภาพร่างกาย
ครับผมอ่ะ เธอเก็บไว้ ทำไปเถอะ ครับ